ยกที่ยกที่สี่ แหวนพลอยเล็กถอย คอยทุบลงไป ขยับมา แหวนพลอยคอย นะครับจดจดจ้องจ้องกัน ความมันมาตอนท้าย มีบนมีล่างแหวนพลอยเล็ก นะครับวันนี้มา หมดสองรองสี่ ไม่ไหวแล้ว โดนหมัดแล้ว แสนเพชรเดินวาง วางขวาโดนหมัดเอาวงในบิน
รายการนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ผลิตรายการถือศีลห้าไม่ครบไม่เหมาะกับคนโลกสวย มีภาพเนื้อหาอันตรายต่อสายตาการดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้เรียนเชิญนะนางรำนางรำอยู่ไหนวะนะ นางรำ
เราสองคนเราไม่สนใจใส่บาตรระวังทาง
ขา เออสามก๊กคอย
นะครับที่จะต่อยวันนี้ ครับเอาไงนะเตะไม่โดน นะครับน้ำเงินเนี่ยนักมวยลุยกันเยอะเกิน ครับ มังกรดำนะครับทีไปทีนึง ก็ตาจับมังกรดำ นะครับ มังกรดำนะครับแม่ อย่างจ้องกันไปจ้องกันมานะครับ หลังจากทักทายกันไปเรียบร้อย
งานของเตี้ยเกียรติอำนวย แล้วก็ท่านพระครูสมุห์พระครูธนาโกนะครับทองด้วยนะครับที่จัดระบบระเบียบการจราจรให้กับพวกเรานะครับท่านในรถที่ขวางทางนะครับขวาง
อ่า อ่า
พื้นที่ระมัดระวังในการจอดรถด้วยกันแล้วกันนะครับบรรจงด้วยที่สนับสนุนพวกเราครับ
เย็นครับ อ่ะเย็น
กับนักมวยไปรับมาลัยนะครับมาลัยมาลัยจาก เช็ค one two one check two
คนมักซี่ชีวิตมันไฉไลของเซียนเหล้าครับ
พี่ อาจารย์เตี้ยรบกวนเช็คไมค์
วันนี้พามางานวัดครับ
สัญญาณมันอาจจะขาด เช็ค one two
มาดูมวย วัดกันสักหน่อย
check two
นานๆกลับมาบ้านครับ
พี่ หนุ่มพยาบาล มวยน็อก
นะครับมวย กับยอดเพชรลูกวังที่หนึ่งนะครับ ครับครับนิดหนึ่ง นะครับมุมน้ำเงินนี่ก็
นี่ครับ
ขาวขาวหน่อย
นี่คือนักมวยที่เราจะมาติดตามชีวิตกันในวันนี้นะครับ
มาดูฝีมือกันว่า ใครจะ ไปขนาดไหน
มวยเด็กมวยดัง
เอาไว้ขวางไว้ แยกแยกแยก ยอดเพชรเตะ
สวยสวยสวย
เพชรเตะ
เย้เย้สู้สู้
เพชรจะมาเสียบ แต่สิงห์ดำก็ เตะซ้ายไปทีหนึ่งล็อกคอไว้
ขณะนี้ความระทึกใจมาถึงแล้วใกล้เข้ามาแล้ว
ลากมาเสียบ ไป ไป
เบเบ
ขอบคุณครับ แฟนหมัดมวยที่ยังอยู่ให้กำลังใจ
สวัสดีครับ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 
นักมวยแล้วก็ทีมงานนะครับตอนนี้ครับมีโอกาสได้เจอเจอกันอีกหนึ่งครั้ง มวยคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับแฟนหมัดมวยห้ามแสงเพชรหรือยอดเพชรเนี่ยกลับมาแก้มือได้ป่าบนเวทีครับมวยคู่นำของรายการห้าสิบห้ากิโลกรัมหนุ่มพยาบาลครับ
นะครับมาดูแหวนพลอยเล็กนะครับแดงแล้วก็ ยอดเพชรน้ำเงิน แสงเพชรน้ำเงิน แม่นะครับ
ฟังฟังฟัง
แสงเพชรอีก แหวนเพชรกับแสงเพชร แสงเพชรทั้งคู่ นะอย่าคิดนานอย่าคิดนาน นะครับโอ้โหติดเชือกติดเชือก แต่ถ้าไม่โดนเชือกนี่โอ้โห ยาวเลย นะครับแดงเตะสูง น้ำเงินขยับเข้าไป แดงเตะสูงเลยเตะขวาอย่างสูง นะครับน้ำเงินน้ำเงินขยับแดงขยับ น้ำเงินเตะแดงเตะน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินแดงแดงเทียบ เทียบมาจับขวางหน้าไว้ขวางไว้ ตี ต่างคนต่างตี ตีน้ำเงิน น้ำเงินก็ตีแดงก็ตี นะครับขยับเข้ามา ขยับเข้ามาใกล้ๆกันใกล้ๆกัน แดงเตะขวาล่างเบาๆนะครับน้ำ นะครับมาดูซิว่าใครบนเวทีน้ำเงินเตะขวาสูง นะขยับไปน้ำเงิน แดง ครับต่างคนต่างเตะ ขยับเข้ามาขยับเข้ามาต่างคนต่างเตะ
บอดขา
ขยับเข้าไปขยับเข้าไป นะครับแสงเพชรถีบเอาไว้ แหวนพลอยขยับเข้าไปหมดยกที่หนึ่ง
สนามเวทีมวยชั่วคราวหน้าที่ว่าการอำเภอวังทองซึ่งก็เวทีในศึก ผัดไทยด้วยนะครับเจอกับมวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมตามชีนะครับมวยแต่ละรายการนี้ถือว่าเป็นมวยรายการดีๆในช่วง ช่วงประมาณที่ต้นต้นปีนะครับกับงานประจำปีต่างๆนี้ก็ถือว่ามีมวยให้พวกเราได้ชม คู่แหวนพลอยเล็กสิทธิ์เจ๊ตุ๊กกับแสงเพชร ลูกป้าเตียนยิ้ม
แหวนพลอยแสงเพชร นะครับ พลอยแสงเพชรแสงเพชรแหวนพลอย เลย นะครับขยับไปขยับมา แสงเพชร แสงเพชรต่างคนต่างเตะ นะครับแหวนพลอยแสงเพชร เข้าไป แสงเพชรเตะ นะครับต่างคนต่างต่อย นะครับคู่นี้นี่สมน้ำสมเนื้อพอๆกันต่างคนต่างเตะ ครับ เข้ามา น้ำเงินเตะขวา นะครับแดงแดงเตะขวา ต่างคนต่างเตะ ซ้ายแสงเตะขวาเตะขวาเตะขวา นะครับ แสงเพชร แหวนพลอยทุ่มเข้าไปเลย แหวนพลอยแสงเพชร ขยับเข้ามา พลอย แสงเพชรแหวนพลอยแสง หมดยก
พลอยเล็กสิทธิ์เจ๊ตุ๊กนะครับวันนี้จะเก็บชัยเหนือจาก แสงเพชร ลูกป้าเตียนยิม ได้หรือไม่นะครับบนมือระหว่างแหวนพลอยเล็ก
มัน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 
เวทีกับผู้นำของรายการ
แหวนพลอยกับแสงเพชร แหวนกับแสงเพชรนะครับดู นะครับมาดูความมันกันต่อไป ยกสามนะครับ แสงเพชรกับแหวนพลอย ขยับไปขยับมาต่างคนต่างเตะนะครับแสงเพชรก็เตะ แหวนพลอยก็เตะ แหวนพลอยแหวนพลอยเตะ แสงเพชรเตะ แสงเพชรก็เตะต่างคนต่างเตะ นะครับแหวนพลอยขยับเข้ามา โดนแสงเพชรแสงเพชรเตะซ้าย อยก็เตะเหมือนกันต่างคนต่างเตะ นะครับจดจดจ้องจ้องกัน เตะโอ้โหแหวนพลอยทุบลงไป เข้ามาแหวนพลอย แสงเพชร แสงเพชร แหวนพลอย แสงเพชร แสงเพชรว่าไง แหวนพลอยเตะแสงเพชรก็เตะ พลอย แสงพลอยแสงเพชร นะต่างคนต่างแลกกัน จับเข้ามาแหวนพลอยแสงเพชร ต่างคนต่างแลกกันซ้ายขวาโอ้ย แหวนพลอยเตะแสงเพชรเตะแหวนพลอยเตะ หมดยกที่สาม
โอ้โหเสียงเชียร์นี่ ไม่ธรรมดาลั่นตะโกนเวทีนะครับตะโกนลั่นเวทีเลยทีเดียวมวยคู่ต่อไปนะครับจบคู่นี้ก็จะเป็นคู่ นะครับวันนี้มาดีเหลือเกินแหวนพลอยเล็กนะครับมาแบบฟิตเหลือเกินแหวนพลอยเล็กวันนี้ นะครับ ยกที่ยกที่สี่ครับมวยคู่นำของรายการระหว่างแหวนพลอยเล็กแหวนพลอยเล็กบนเวทีเดิน โอ้โห จังหวะจังหวะแทงนี่ นะครับ แสงเพชรเป็นฝ่ายเดินมั่งฝ่ายเดินมั่งเดินเข้ามาโดนเข่าวงในบิดบิดบิด แหวนเพชร แหวนพลอยเล็กแหวนเพชรเดินแสงเพชรเดินเดินเดินมาโดนเดินมารับแทงตีตี แหวนพลอยแหวนพลอยตั้งเข้ามุมหักเข้ามุมเอาโอ้โหถอยถอยยังได้โอ้ สวนด้วยหมัด มีบนมีล่างแหวนพลอยเล็กเอาแล้วมาแล้วแสงเพชรแสงเพชรบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เพชรมาโดนหมัด โอ้โหวันนี้รับรับเต็มเต็ม แสงเพชรได้รับเยอะเหลือเกินทั้งหมัดทั้งทั้งหมัดทั้งแข้ง แสงเพชรยังเป็นฝ่ายเดิน แสงเพชรเดินวางขวาวางขวาโดนหมัดวางขวาได้หนึ่งดอกแสงเพชรเดินเข้ามุม เข้าในประกบในตี วันนี้เวทแหวนพลอยเล็กนี่มาค่อนข้างจะฟิต ต่างลุ้น ลุ้นและเชียร์แสงเพชรเอานี่เขาเรียกไข่ลอยได้แข้งอีกหนึ่งดอก แสงแสงเพชรเดิน แหวนพลอยเล็กถอย ถอยมิวสิกลูกประเตียนยิมเดิน แหวนพลอยเล็กแหมถอยได้เขาเรียกว่าเดินได้ถอยเป็นถอยแล้วมีโต้แสงเพชรแสงเพชรอาจจะเล่นศอกบน โดนอัดเข่าเข่าวงในเข่า เข่า โอ้คนละดอกคนละดอก แสงเพชรพี่เลี้ยงสั่งเดินแล้วพี่เลี้ยงสั่งเดินแล้วแสงเพชร ออกพี่เลี้ยงสั่งเดินสั่งลุยพี่เลี้ยงสั่งลุยแล้วแสงเพชร อยู่ไม่ได้พี่เลี้ยงบอกลุยลุย เอาดูสิว่า แหวนพลอยเล็กเอาละ ครับหมดแสบกองสืบ มวยคู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ก่อนที่จะปิดท้ายรายการนะครับ เอาละความสนุกสนานมาแล้ว ดูซิว่าแสงเพชรนี่เหลือเวลาอีกเอาละความมันมาตอนท้ายนะครับมาดูว่าแสงเพชรเล็กนี่ท้าย ต้องตามลุ้นและตามเชียร์กันแบบ ต้องเอาใจเชียร์กันเลยนะครับ ครับสบตจรัญมั่นชาวนาสบตหมู่เก้านะครับได้ให้เกียรติขึ้นของมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็เบรกสุดท้าย สามนาทีบนเวที ดูซิใครจะอยู่หรือจะไปคะแนนมาเยอะ ดูซิว่าปิดท้ายยังไง มาดูยกสุดท้าย ไปเล็กสิบเจทุกเอาละครับความมันมาแล้วดู มาดูมาลุ้นและเชียร์ยกสุดท้ายมาดูการเอาคืนมาดูการเอาคืนของแสงเพชร แสงเพชรเดินแสงเพชรเดินขยับตีขยับตีเตะ แข้งมาวางแข้งวางแข้งวางแข้งต้องล็อกเท่านั้นต้องล็อกเท่านั้นต้องล็อกเท่านั้นแสงเพชรถึงจะมีโอกาสที่จะชนะ เอาละต้องล็อกเท่านั้น แสงเพชรต้องล็อกต้องเก็บคะแนนคืนให้ได้หมดแสงเพชรเดินวางแข้งซ้ายเข้าขวาวางแข้งโดนวางแข้งขวากลับแหวนพลอยเล็กถอยถอยเลยแสงเพชร ซ้ายซ้าย เข่าโอ้โหมาแล้วมาแล้วยกสุดท้าย สามนาทีสามนาทีสุดท้ายจะเป็นยังไงเอาแล้วต่างคนต่างคิดว่าใช่เดิน พี่เลี้ยงสั่งเดินสั่งเดินแสงเพชรเดินเดินโดนถีบเดินแล้วโดนถีบแสงเพชรยังเดินเอาแล้วเอาแล้ว พี่เลี้ยงสั่งเดินแล้วแสงเพชรพี่เลี้ยงสั่งลุยเอาวงในเข่าคนละดอกคนละดอกออกคนละทีคนละดอกออกคนละทีแสงเพชร ได้เข่าได้เข่า เอามาแล้วมาแล้ว ต่างคนต่างมั่นใจหรือเปล่า อ่าแหวนพลอยเล็กบอกว่ามั่นใจถอยถอยไม่ได้แล้วไม่ได้ระฆังยังไม่หมดยกระฆังยังไม่หมดยกอะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาแล้วหมดยกสุดท้ายผู้นำรายการ ไปดูที่กรรมการครับคะแนน จากอโนชาวรรณไทย หนึ่งดอกไปดูที่อานนท์สำลีดี แล้วไปรับคะแนนที่มานพสำลีดีชูเกียรติซึ้งสีคู่ยกไปที่มุมแดง
เอา
กับน้ำเงิน นะครับยกแรก นะครับ
เนี่ยครับชีวิตนักมวย
ขยับไปขยับมาแดงเตะขวาเบาๆ
คมนะครับตามชมและเชียร์
ขาเจ็บไหมเนี่ยมอส
กับศึกวัดเกาะแก้วประชานุรักษ์อีกหนึ่งแมตช์นะครับกับงานประจำปีวัดเกาะแก้วประชา
ตรงไหน ไปไป
ช้างน้อยสิทธิ์เจ้าพ่อบ่อทอง
กลับไปฉลองที่บ้าน
เจอกับไตเติ้ลเมืองกล้วยตากนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งกันแล้วกันนะครับห้าทุ่ม
เดี๋ยวกลับไปฉลองที่บ้านครับ อ้ายชื่นใจ อ้าย โอ้ย สว่างละเช้าอีกวันหนึ่งครับ นี่มาดู นี่เพจของเรา เมื่อคืนนี้ชนะมาครับ วันนี้มา ฉลองกันสักหน่อย หาปลากิน ปลาสะเนี่ย <laughs> บ่อบ่อไหนก็ได้มีตัวเอาหมดอะ แต่บ่อนี้ปลา ปลาไอ้ บิ๊กโพปลาสวาย พูดไปเลยแม่งคนรัก นะ ใครรักปลาสากูนะมึง อ่า มา เอาปลาสานะครับฉลองสักหน่อย เมื่อคืนนี้ชนะครับ ไม่ไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรฉลอง มาปลาสากินกันนะครับ ปลาก็โอ้ยไม่รู้จะมีตัวเปล่า <laughs> มอส ไม่มีปลาถ้าสมมติสมมติว่าไม่มีปลากินอะไรกัน กินอะไรก็ได้ นี่ไข่ยาว โดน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 อยู่แล้วแหละ ลงแล้วครับ รอยไข่ เดินเดินเดิน โอ้ โดนไหม โดนไหมวะ โดนเอาลุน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  โดนไหมมอส มีไหม หลุดเหรอ โดนไหม มอสที่มึงกินวันนั้นหมูกระทะชุดเท่าไหร่ ที่สั่งมากินน่ะ
ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้ว
อ่า สั่งสั่งสั่งที่ไหน
ต้องถามไอ้ตุ๊กนะตุ๊กคนซื้อให้
ปะปะปะตลาดกันปะ ต่อยมวยชนะมาครับ <laughs> หาของฉลองฉลองไม่ได้ <laughs> โอ้ยกู ไปครับไปตลาดกันปะตลาดตลาดหน้าค่ายบาบอนมอดปะ เอาดิ เอากินซูชิเหรอ อะไรครับ ไก่ตัวเท่าไหร่ครับ ไก่หกสิบ ปลานิลโลเท่าไหร่ครับ ต้มแซ่บถุงเท่าไหร่ครับ เอาครับถุงหนึ่งครับ มอสต้มแซ่บ ผัก
นะ
เอาดิเรียนเรียนสแก้วแล้วจ้ะ
เอาเอาอะไรเอาโอ๊ะโอ๊ะไหม เราเราขาวกับปลาทอดนะ
เราข่าวปลาทอด
อ้ายเป็นไง ชีวิตมันไฉไล
อ๋อ อืม ผึ่งปลาทอด ฉลองมวยชนะ อืม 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 อ่ะ อ่ะกิน ต้ม ต้มแซ่บ ดู ลอง อ่าอ่าลองลอง อืม
อืม
ไม่มีชัยชนะใดที่ได้มาโดยที่ไม่ต้องต่อสู้ครับ เจอคลิปหน้า